สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส สี่ จี Advanced สี่ จี ที่เร็วที่สุดจาก เอ ไอ เอส ดีมอลต์เครื่องดื่มมอลต์สกัดรสช็อกโกแลต ไทยประกันชีวิต
ผมชอบบอกทีมงานว่าเราต้องใช้ global vision เนี่ยมามองกรุงเทพ
อืม
อย่าใช้กรุงเทพไปมองโลก
อืม
เพราะนั้นเราต้องไปหาดีว่าอะไรที่มันดีในโลกนี้ มามามาเอามาใส่ที่กรุงเทพ
เราก็เลยเจอเรื่องนี้เรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องเรื่องการประหยัดพลังงาน
ใช่ครับ ครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็บินไปดู แถวยุโรปแทบจะทั้งทั้งหมดนะฮะแต่ละที่แต่ละที่
อ๋อ ฮะฮะ
ครับ แล้วก็หลังจากดูคอนเซ็ปต์เสร็จก็ไปศึกษาเทคโนโลยี
ฮะ
แต่ละอันเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วหลังจากนั้นก็ไปญี่ปุ่น
ฮะ ฮะ
เรา
ดูหมดเลยใช้เวลาสองปี
ครับ
บริษัทคุณเป็นมหาชนผู้ถือหุ้นเขาว่าไงบ้างเฮ้ยเราจะทำงี้เว้ยซึ่งต้นทุนมันจะเยอะกว่าเดิม
เนี่ย อันนั้นแหละอุบัติเหตุเกิดขึ้นสำหรับผมครั้งหนึ่ง
ฮะ
ปี สองพันเก้า นั่นแหละ ผมตัดสินใจจะทำ product ตัวนี้
ฮะ
ตอนนั้นผู้ถือหุ้นก็ค้าน ว่าไม่ให้ทำ
ราคาเราจะแพงกว่าคนอื่นที่เขาขายกันนะ
จะแพงกว่า เพื่อนทั่วไป ผมก็เลยอธิบายนะฮะ
อ่า
อธิบายเยอะมากใช้เวลาหลายเดือน
อ่า
บอกว่าถ้าเราไม่ทำแบบนี้ เรื่องแบรนด์เรื่อง direction
อืม
เราจะไม่มีความแตกต่าง
อืม
แล้วเราไม่สามารถที่จะไปสู้กับรายอื่นได้หรอก คือผมเป็นคนดื้อฮะดอนนั้นแต่แรกแล้วว่าที่
ครับ
ก่อนจะทำอะไรผมศึกษาเยอะ
อืม
พอศึกษาเสร็จมั่นใจไม่ได้ทำเนี่ยมันเป็นอะไรที่คันๆอยู่
อ่า
ผมมาเมืองไทยก็แล้ว ผมไปต่างประเทศไปทำธุรกิจผมทำแบบผมไม่เคยเสียใจนะ ถึงแม้ผิด ถ้าตัดสินใจแล้วทำผิดพลาดก็ไม่เสียใจเพราะผมได้ทำแล้ว
อ่า อ่า อ่าแต่อันนี้มันยังไม่ได้ทำเลยไม่รู้
เช่นเดียวกันถ้ามันไม่ได้ทำเนี่ย ผมจะอยู่บริษัทนี้ทำอีกต่อไปทำไม
อ่า
ผมก็เลยบอกว่าผมจะขายหุ้น
อ่า
สุดท้ายก็คุยไปคุยมา พวกผู้ถือหุ้นส่วนหนึ่งก็บอกว่าเขาขอขายหุ้นดีกว่า เราผมก็ซื้อมา
แล้วคุณก็เลยได้ทำละ
ได้ทำละ
เพราะมันจะได้ตอบโจทย์ว่าดีไม่ดีจะได้รู้กันถ้าไม่ได้ทำไม่มีทางรู้นะว่าดีไม่ดี
ใช่ ใช่ครับ ไม่งั้นคุณเคยคิดแล้วอ่ะ
อ่าฮะ
คุณเคยคิดแล้วคุณไม่ได้ทำเนี่ยเท่ากับเพ้อฝัน แต่ถ้าคุณคิดแล้วได้ทำ
อ่า
จะดีก็ได้ประสบการณ์ดี
อ่า
ไม่ดี
ก็ได้ความรู้
รู้แล้วว่าไม่ใช่ละ
อ่า
ก็คืออย่าดูเมนูต้องกินอาหาร
อ่าโอเค
ครับ
ความแตกต่างสมมุติผมไปอยู่ในคอนโดคุณผมจะเห็นอะไรที่แตกต่าง
พลังงานที่อยู่ในสังคมทั้งหมดเนี่ยการอยู่อาศัยใช้เป็นส่วนมาก ไม่ใช่อุตสาหกรรม
ครับ
พออยู่อาศัยปุ๊บ
แหล่งพักอาศัยใช้พลังงานเยอะ
เยอะมากอืมอันที่สองก็คือแหล่งพักอาศัยเนี่ยที่ใช้พลังงานหนักๆเลย ก็คือแอร์ ไม่ว่าทำความร้อนหรือความเย็น
การเปลี่ยนอุณหภูมิเนี่ยเป็นตัวเปลืองไฟ
อันนี้ใช้ประมาณ ใช่
ซูเปอร์
ซูเปอร์เพราะว่าประมาณ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่คุณจ่าย
เยอะครับปรับ
หนึ่งพันบาทเนี่ย
ปรับอากาศปรับน้ำร้อนน้ำเย็นปรับ
อันนั้นแหละ
ไดร์เป่าผมรีดผ้าอะไรร้อนกับเย็นนี่เป็นเรื่องเสียพลังงานอ่า
คือเราแยกเป็นสามส่วนนะฮะสามส่วนส่วนหนึ่งก็คือความเย็นความร้อนนี่แหละ
ครับ
อันที่สองเขาเรียกว่าเราเรียกว่าเครื่องใช้ไฟฟ้า
อ่าเครื่องใช้ไฟฟ้า
อันที่สามก็คือ lighting ก็คือแสงสว่างอันนี้คือส่วนประกอบของการใช้ไฟ
แสงสว่างอ่า
ถ้าเล่าเป็น concept ใหญ่คือพลังงานการประหยัดพลังงานเนี่ยมีสามอัน
ครับ
สร้างพลังงานได้ไหม
อ่า
ประหยัดพลังงานได้ไหมรีไซเคิลพลังงานได้ไหม
อ่า อ่า
สามอันเนี่ยทำยากที่สุดคือการสร้างพลังงาน
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ประหยัดกับ reuse
ไอ้สร้างเนี่ยต้องใช้ไฟ
ต้องใช้ไฟแต่เราก็มีนะฮะมีโซลาร์เซลล์สร้างไฟแต่ใช้ไม่ได้เยอะ
ครับ ครับ ครับ
ดังนั้นมาถึงตรงนี้ก็คือแอร์ตัวนี้เราใช้ความร้อนเนี่ย ให้เข้ามาน้อยที่สุด เราต้องใช้ กระจกสองชั้นที่หนาขึ้น
อืมนี่ก็คือความ
แต่ถ้าถ้าถ้าเราใช้ปูนก็ได้ปูนเนี่ยมันก็ไม่เข้ามาแต่ว่ามันเก็บเก็บความร้อนไว้เย็นๆมันจะออกมา
ครับ
มันจะไหลออกมานั้นแอร์คุณจะใช้เยอะ
ครับ ครับ
อันที่สองเนี่ยไอตัวแอร์ตัวเนี้ยมันจะเป็นคอมเพรสเซอร์แอร์อยู่ข้างใน แต่ไอตัวร้อนมันจะเผาออกไปข้างนอก
ตัวร้อนอยู่ข้างนอกอ่า
เรา reuse ตัวร้อนนั้นมาเป็นเครื่องทำน้ำอุ่น เราเป็นโครงการแรกแล้วโครงการที่สองของโลกที่ใช้เทคโนโลยีบริษัทนี้
อ่า
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือลิฟท์ที่เราใช้เนี่ยเวลามันวิ่งเนี่ยมันใช้พลังงานที่จะไปวิ่งใช่ไหมฮะ
ครับถูกครับ
แต่เวลามันวิ่งมันก็เป็นพลังงาน มันก็recharge แบตเตอรี่กลับมาได้ประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์ไฮบริด
ไฮบริด <laughs>
แล้วก็ของเราเนี่ยจะเป็นโรงงานน้ำดื่มอยู่ในตึกเลย มันก็จะมีท่ออีกท่อหนึ่งเป็นน้ำดื่มออกมา ตึกที่ผมสร้างเนี่ย
อ่า
ถ้าสมมติว่าคำนวณนะ ปีหนึ่งถ้าไปซื้อน้ำขวดนะเป็นล้านขวดที่ต้องทิ้ง
อ่า อ๋อที่ต้องทิ้งขวดพลาสติกออกมา
ผมคิดไปคิดมา ผมสร้างให้พวกคุณดีกว่า
จะได้ไม่ต้องมีอันนี้
จะได้ไม่ได้มีอันนี้
เคยมีคำนวณไหมครับว่าค่าใช้จ่ายเรื่องไฟฟ้าลดลงกี่เปอร์เซ็นต์สำหรับลูกบ้าน
คือเรามีคำนวณเอ่อไม่ใช่เราอย่างเดียวนะฮะ มันจะมีหน่วยงานที่เขาเรียกว่าอนุรักษ์พลังงาน
ครับ
เขาจะคำนวณตาม standard
ครับ
ของของวัสดุก่อสร้างวิธีการดีไซน์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บใช้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราประหยัดได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ถือว่าเยอะนะ
ถือว่าเยอะครับ
อ่า
แน่นอนฮะ lighting เราก็พยายามใช้ lighting ที่มันประหยัด
ครับผมผมเห็นสมัยใหม่เขาก็คำนวณเรื่องนี้ว่า
ไฟอยู่แล้ว ใช่ครับ ใช่ครับ
เอาทำยังไงให้ให้แสงสว่างมาแต่ความร้อนไม่ต้องมาด้วยทำยังไงแสงพอดี
ใช่ครับ ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นได้อาคารสมัยใหม่โดยเฉพาะอาคารขนาดใหญ่จะต้องสนใจเรื่องพวกนี้ละ
ใช่ครับ ผมไม่ได้หมายถึงว่าผมสร้างแล้ว perfect นะฮะ
ครับ
แต่ว่า
เราก็ต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ
ตอนวัยรุ่นผมอยู่คอนโดตลอดชีวิต เสร็จแล้วเนี่ยกำแพงมัน crack น้ำรั่วเข้ามาอะไรพวกเนี้ยพวกนี้ก็เป็นอันหนึ่งมีอยู่ครั้งหนึ่งผมไปที่เยอรมันไปเจอกับบริษัทที่ทำเรื่องนี้ the best ของโลก ผมบอกให้ you ทำได้กี่ปีแล้วเขาบอกหกสิบปี ผมว่าน้ำมันรั่วไหมไม่มีไม่เข้าใจน้ำรั่วมันบอก มันจะมีวิธี
อ่า
standard การออกแบบก่อน test test เนี่ยมันจะมี standard ของยุโรป อันหนึ่งคือ standard อเมริกาอเมริ standard ของยุโรปเนี่ยมากกว่าอเมริกาเท่าหนึ่งนะ
อืม
กฎหมายเราส่วนมาก test จะใช้สไตล์ของอเมริกัน แต่ของผมตึกเนี่ยใช้เป็นยุโรป
ถึงวินาทีนี้คุณรู้สึกว่ามาถูกทางไหมครับ
ครับ คือถ้าใช้ภาษาทั่วไปเนี่ยเรียกว่าดื้อเนาะแต่ว่า ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า intuition น่ะความรู้สึกอ่ะมันน่าจะเป็นอย่างนี้
อ่า
ผมบอกอย่างนี้ฮะ ผมคุยกับทีมงานเนี่ย ผมบอกเขาว่าคุณเชื่อว่าไลน์กับ WeChat เนี่ยเมื่อไหร่จะไม่ใช้
อะไรกับอะไรนะ
ไลน์อ่ะคุณใช้ไลน์ไหมฮะ
ไลน์
อ่าไลน์เมื่อไหร่จะไม่ไม่มี
อ่า เมื่อไหร่จะไม่มียังนึกไม่ออก
คุณจำแฟลชได้ไหม
อะไรนะ
ปีหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เนี่ยแฟลชที่แฟลชเอกสารนะ
อ่าแฟกซ์
สมัยนั้นน่ะถือว่าเป็นเทคโนโลยีดีมาก
ครับแล้วเราก็คิดว่ามันคงอยู่ตลอดไป
ใช่
อ่า
แล้ววันนี้ผมบอกว่าผมเอา concept นี้มาถามคุณต่อ
ไลน์จะอยู่อยู่อีกนานแค่ไหน
ว่าไลน์มันจะอยู่ต่อไหม คุณเชื่อว่าเขาจะอยู่ตลอดชีวิตเหรออยู่ long term เลยไม่มี
ไม่ไม่ไม่มีเดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรตลอดชีวิตแล้ว
นั่นแหละคือเวลาผมทำธุรกิจผมทำอะไรผมชอบมอง มันจะอยู่ได้นานขนาดไหน
อ่า
เทรนด์ต่อไปจะเป็นอะไร
อ่าฮะแปลว่าไม่มีอะไรถาวรจริงๆ
ไม่มี
เพียงแต่เราต้องคำนวณอายุขัยมันได้จริง
ใช่
ด้วยความรู้
ใช่
โอ้โหชอบจริง วันนี้ยังมีอะไรที่อยากทำแล้วกำลังหาความรู้อยู่ไหมครับ
มีแต่ยังบอกพี่ไม่ได้เพราะว่า
อ๋อมันเป็นธุรกิจ
ก็เป็นธุรกิจแน่นอน แต่ว่ามันยังเพิ่งอยู่ในระหว่างศึกษา เพราะว่าอันนี้มันก็เกี่ยวกับ passion ผมอีกอันหนึ่ง
ถ้าอันนี้คุณทำแล้วอยู่ในช่วงเล่าได้นะเดี๋ยวได้จับมือกันช่วยกลับมาเล่าต่อ
ใช่ครับ <laughs> ได้ได้
จับกลับมาเล่าในรายการนะ
กำลังศึกษาคิดว่าสองสามปีในอนาคต
อ่า
ถ้ามัน
ไม่เพราะผมชอบว่ามนุษย์อยากจะทำมันไม่ได้แค่เออแค่อยากทำแล้วก็ทำมันมีมากกว่านั้นว่ากว่าจะได้ทำมันจะต้องอะไรบ้าง
ใช่
อะไรอย่างนั้น
ครับ
เห็นบอกบริษัทคุณเนี่ยทำอสังหา
ครับ
แต่ไปทำมินิซีรีส์ในโทรทัศน์ด้วย
ครับ
คือยังไงครับมันจะมาเกี่ยวกันได้ไงครับ
คือเรื่องนี้เนี่ยพอดีมีพี่คนหนึ่งนะฮะเขาก็มาเสนอวิธีการทำผมคิดว่ามันเป็นการทำ branding หรืออธิบาย product
ครับ
ด้วยสื่ออีกแบบหนึ่ง
ครับ
ซึ่งไม่เคยมีคนมาทำมาก่อน
อืม
พอดีเรามีโอกาสไปร่วมกับเกรมี่
ครับ
เราก็เลยไปทำมินิซีรีส์สิ่งที่เราตัดสินใจทำเรื่องนี้คือ product เราเนี่ยจะเอาบิลบอร์ดหรือโฆษณาเนี่ยมันพูดไม่หมด
อืมอืม
เพราะมันในนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งใหม่ๆแล้วมันเยอะมาก
ข้อมูลมันเยอะเกินกว่าจะ
มันเยอะเกินที่จะอธิบาย
อัดเข้าไปในหนังโฆษณาก้อนหนึ่ง
ใช่
มันมันสั้นไปหรือบิลบอร์ดก็ไม่พอ
มันสั้นไป ก็เลยต้องทำเป็น
เป็นเรื่องยาวเลย
ซีรีส์อ่าขึ้นมาอธิบายตั้งแต่วิธีคิดการออกแบบ แล้วก็เทคโนโลยีอะไรทำยังไง มันถึงจะอธิบายได้หมด
ถ้ามีคนถามว่าผมพอรู้อะไรเราๆแล้วล่ะ ว่าทำไมคุณจึงเป็นวันนี้ในวันนี้ได้ ถ้าผมอยากเป็นบ้างในทิศทางของผมซึ่งอาจจะเป็นงานประเภทอื่นหรือความสำเร็จด้านอื่นหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ
คุณมีคำแนะนำให้ท่านผู้ชมให้ผม
ครับ
ยังไงบ้าง
อันแรกนะครับ ต้องศึกษา
อืม
สี่ข้อที่ผมบอกเมื่อกี้ใช่ไหมฮะจินตนาการ
สี่ข้อที่อะไร อ่าจินตนาการ
เราต้องจินตนาการสิไม่ไม่จินตนาการมันชีวิตมันเบื่อมาก มันต้องฝันก่อนว่าเราอยากเป็นอะไร
หนึ่งจินตนาการต้องมี
ต้องจินตนาการแล้วก็ความรู้ในอาชีพนี้ทำอะไร
สองความรู้
อ่า
ในสิ่งที่คุณอยากเป็น
อย่าเป็น อย่าทำ
อ่า
ความอดทน
ความอดทน
เพราะว่าไม่มีอะไรที่สำเร็จง่าย ถ้าสำเร็จง่ายไม่รอพี่แน่ๆคุณทำไปแล้ว
เขาคนอื่นเขาก็ทำไปแล้ว
ใช่
ต้องมีความอดทนเพราะไม่ได้แปลว่าทำแล้วจะได้
เออ ใช่
ในครั้งที่หนึ่งหรือสองหรือสามอ่า
ใช่ เจอวิกฤตเมื่อไหร่นะ พี่ต้องบอกว่าเราต้องบอกว่าเฮ้ยเรากำลังฝึกวิทยายุทธละ
อ่า
วิกฤตนะวิกฤตนะวิกฤต
ถ้ามัน ถ้ามันง่ายคนอื่นเขาทำไปแล้วไอ้ที่เราทำมันต้องยาก
ใช่ใช่ใช่ ใช่ความอดทนนะสำคัญอันที่สี่คือความกล้า
ความอดทน
จินตนาการเป็นมีความรู้เป็นถ้าไม่มีกล้า
ไม่ได้ทำ
ผมก็ไม่รู้ว่าทำอาชีพอะไรได้นะมีเยอะแยะแต่คุณไม่ได้ทำแน่ๆ
เออว่ะ
นะครั้งที่สองของผมก็คือต้องทำมัน เพราะว่าในระหว่างที่เราทำเนี่ย มันจะมีสิ่งสวยงามที่เกิดขึ้นมา
ครับ
มันเป็นเคมีอ่ะโอ้ทำแล้วกินแล้ว มันจะรู้สึกว่าอันนี้เผ็ดไปว่ะ อันนี้มันไม่
ซึ่งดูเมนูไม่รู้
เราก็จะเก็บเป็นความรู้ละ
อ่า
ถ้าคุณทำตั้งแต่อายุ ยี่สิบ
ครับ
ผิดพลาดร้อยครั้ง
อ่า
ก็จะมีความเก็บไว้ร้อยครั้ง
อ่าเก่งขึ้นมาร้อยร้อยครั้งอ่ะ
ถึงสามสิบเนาะเออแต่ถ้าคุณไม่ทำเลยก็เท่ากับศูนย์
จนอายุสามสิบก็ไม่มีอะไรเพราะไม่เคยมีความเก่งร้อยครั้งเกิดขึ้น
เพราะฉะนั้น ไม่มีอะไร นั่นแหละฮะ ผมชอบบอกว่าต้อง develop ตัวเอง ก็คือใช้ตัวเองให้มากๆ
อ่า
ใช้ไปเถอะ มันคุณมาแล้วอ่ะ
เคี่ยวกรำสมองเข้าไปเคี่ยวกรำตัวเองเข้าไปให้
เออ จัดการตัวเองให้เยอะๆ
อ่าอ่า
อย่าไปโทษคนอื่นเศรษฐกิจไม่ดี
ไอ้นั่นอย่างงู้นี่นี่งั้นอ่า
นโยบายนี้ไม่ดี ผมเคยบอกว่าไอ้คนที่เขาทำ product ดีๆเขาไม่เคยพูดเลยว่าเศรษฐกิจไม่ดี สตีฟ จ็อบส์ก็ไม่เคยพูดบิลเกตก็ไม่เคยพูดว่าเศรษฐกิจดีไม่ดี
อ่า
ผมก็ขายได้อยู่ดี
อ่า
เพราะนั้นอันนั้นน่ะไม่ดีก็คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงมันได้
อ่า
คุณหาที่เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ไหม เปลี่ยนแปลงตัวเองก็คือศึกษากระทำ
ขอบคุณมากๆและผมยืนยันว่า คุณจะไม่เป็นแขกของเราครั้งนี้ครั้งสุดท้ายคุณจะต้องกลับมาอีก
ครับ
<laughs>
ถ้าสำเร็จนะฮะ
หวังว่าท่านผู้ชมจะรับฟังเรื่องนี้ไปพิจารณากับตัวเองนะครับกลไกต่างๆที่คุณเจมส์เล่าให้เราฟังเนี่ยผมเชื่อว่าคุณจะทำงานทำอาชีพอะไรก็ได้แล้วแต่ความฝันของคุณคืออะไรก็แล้วแต่ หนทางเหล่านี้เป็นหนทางไปสู่สิ่งที่คุณอยากเป็นอยากอยากอยากได้อยากมี ซึ่งถ้าไม่ทำเลย ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็อยู่เหมือนเดิมเท่าเดิมแล้วก็ถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าบ่นเลยเพราะมันก็จะเท่าเดิมแน่ๆ
ครับ ครับ
ขอบคุณครับคุณเจมส์ดูอันครับขอบพระคุณมากครับกับเรื่องราวดีๆครับแรงบันดาลใจดีๆครับพักสักครู่นะครับเจาะใจจะกลับมาพร้อมกับคอลัมนิสต์ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ผู้ชายคนหนึ่งครับเขาติดคุกตอนที่เขาอายุ ยี่สิบห้า ปี ตอนออกมาเนี่ยอายุ หกสิบเก้า นานมากจนแบบว่าโลกมันเปลี่ยนไปเยอะมากครับ สิ่งที่เขาเจอเนี่ยมันเป็นความช็อกหมดเลยครับพี่ดู
ก่อนไปพบกับช่วงหน้า เรามีข่าวฝากประชาสัมพันธ์จากซีเนริโอกับละครเวทีเรื่องล่าสุดที่คุณไม่ควรพลาด ผ้าห่มผืนสุดท้ายละครเวทีที่จะทำให้คุณยิ้มทั้งน้ำตา กับเรื่องราวแห่งความรักและความเสียสละของเหล่าทหารหาญที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ผู้ยอมแลกทุกอย่างในชีวิตเพื่อความสงบสุขของคนไทยทั้งแผ่นดิน เปิดแสดง สิบเจ็ด มีนาคม ถึง สาม เมษายนนี้ ณ เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ จองบัตรด่วนได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์